สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะ มื้อนี้กะมาพบปะกับบ่าวนิลลงพุงคือเก่านะครับพี่น้องคนเก่าคนเดิมครับพี่น้องนะครับเนาะมื้อนี้บ่าวนิลลงพุงขออนุญาตนะครับขออนุญาตจังละบ่าวนิลขออนุญาตมื้อนี้ขอเป็นไทยนะครับเด้อกินข้าวเจ้าครับข้าวเจ้าพี่น้อง <laughs> มามามานะครับมากินข้าวเจ้านะครับเนาะ ข้าวเจ้านะครับน้ำบ่าวนิลลงพุงเด้อพี่น้องนะครับเนาะอ่ะบ่ว่าจะเป็นฝั่งไทยฝั่งลาวต่างๆประเทศครับพี่น้องนะครับเนาะฝาก ช่องบ่าวนิลลงพุงนะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่อง YouTube เพื่อในเป็นกำลังแรงใจกับบ่าวนิลลงพุงนะครับเนาะมื้อนี้ขออนุญาตเป็นไทยนะครับเนาะบ่ได้กินข้าวเหนียวนะครับพี่น้องมื้อนี้ขอเป็นข้าวเจ้าครับพี่น้องข้าวเจ้าผัดครับพี่น้องพี่ห่อใส่ถุงมาอย่างดีพี่น้องเอ้ย <laughs> มึงนี่ครับ อุ้ยนะครับ เทเลยครับพี่น้อง ตัวโอ้ อ่ะแซ่บๆนะครับพี่น้องมามามา
ที่จะวาง
มานะครับพี่น้อง <laughs> วันนี้ขออนุญาตเป็นไทยนะครับพี่น้องนะครับ นี่ครับตอดปลาหมึกครับพี่น้องแซ่บๆนะครับพี่น้อง
มื้อนั้นน้องโนได้ไปตลาด เที่ยวจำร้านข้าวต้มได้บ่ ที่พ่อซื้อมาให้น้อง
ครับพี่น้องครับ ปลาหมึกครับมื้อนี้นะครับขออนุญาตเป็นไทยนะครับพี่น้องมามา อืม ตอนยังไงครับพี่น้องปลาหมึก อืม เนื้อกุ้งครับพี่น้อง นะครับ ครับ อือหือ ขอเป็นไทยนะครับพี่น้องมื้อนี้ กิน ข้าวเหนียวมาหลายมื้อแล้วพี่น้อง ขอกินข้าวเจ้าแน่นะครับเนาะ เดี๋ยวลิ้นจะแข็งนะเดี๋ยวจะพูดไทยบรูเรียงนะครับพี่น้อง <laughs> อืม อืมยำเลยแซ่บไม่เหมือนพี่น้อง หัวกุ้งครับหัวกุ้งพี่น้อง อืม อืม กุ้งโตเป็นโตพี่น้อง อืม อืม แซ่บนะครับพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณนะครับเด้อพี่น้องนะครับเนาะ ที่เขามารับชมรับฟังคลิปนี้นะครับเนาะ ของบ่าวนิลลงพุงนะครับเนาะ บ่าวนิลพุงก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อนะครับเนาะพี่น้องนะครับเนาะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญนะครับเนาะ มื้อนี้ขอเป็นไทยนะครับกล่าวเข้ามาสวัสดีครับ